โอเคทุกคนผมจะบอกข่าวดีนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกมเกี่ยวกับ Super Sus ให้นาวันนี้ ก็รออีกวันนี้นั่นแหละ อืม ว่าไม่รู้นะว่าผมจะตัดต่อเกม Super Sus เสร็จยังที่จริงผมทำคลิปเกม Super Sus ตั้ง เมื่อก่อนแต่ว่ายังไม่ลงเพราะว่าไม่มีว่างตัดต่อต้องมาสอนปันสมัครเข้าเกม Super Sus เนี่ย คือวิธีเกมเข้า Super Sus อะเวลาเราโหลดใช่ป่ะมันจะขึ้นแบบหน้าปกแบบอันเนี้ยใช่ป่ะแล้วมันจะมีให้สมัครก็คือ มีสมัครอีเมล สมัคร Facebook แล้วก็สมัครธรรมดา ซึ่งผมเลือกสมัครธรรมดานะ เพราะว่ามันอะสมัคร เอ้ย มันสมัครสะดวก พอตอนเราเข้าใช่ปะมันจะให้เราสอนก่อน ใช่ พอไม่เขาจะให้เราสอนสักประมาณสองสามตา นั่นแหละ แล้วให้เราอะเราสามารถ add เพื่อนได้นะ วิธี add เพื่อนนะเห็นเวลาเราเข้าหน้าไอ้นักรบล็อบบี้ล็อบบี้เกมใช่ปะนั่นแหละเราจะเห็นไอ้ปุ่มเพื่อนบวกนั่นแหละให้เรากดไปแล้วให้เรากรอกชื่อเพื่อน ถ้าเรากรอกชื่อเพื่อนเสร็จแล้วมันจะขึ้นเออเพื่อนนั่นแหละให้เรากด add แต่ถ้าเขาไม่ add ก็รออีกนานนะ แต่ถ้าเขา add อะอาจจะได้เล่นเลย โอเคนะฮะ จบ